คุณผู้ชมคะเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ชุมชนที่ แถวหลักสี่นะคะทำให้ผู้สูงอายุคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพังต้องเสียชีวิต และเรื่องนี้อาจจะกำลังเป็นอุทาหรณ์นะคะเกิดคำถามต่อสังคมไทยถึงการจัดการการดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะแต่ละท่านที่ต้องอยู่คนเดียวค่ะติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
พอนี้เขาก็ล็อก เข้ามานี่เขาก็ใส่กุญแจ ขึ้นมานี่เขาก็ใส่กุญแจ เข้าห้องเขาก็ใส่กุญแจเขาใส่หมดเลย ใครเข้าไปช่วยไม่ได้ต้องแงะต้องแงะนี่ไง พังหมดเลย
คำบอกเล่าของเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กัน ยืนยันว่าขณะเกิดเหตุไฟไหม้บ้านนางสมจิตอ่อนละเมียด อายุ 69 ปี เธออาศัยอยู่บนชั้น2ของบ้านเพียงลำพัง ล็อกประตูหน้าต่างแน่นหนา ป้องกันอันตรายจากบุคคลภายนอกเหมือนทุกๆวัน จึงทำให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความล่าช้า นางสมจิตเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
อยู่ป้าจิตอยู่ป้าจิตไม่ได้ไปไหนป้าจิตอยู่ ป้าจิตนอนอยู่ป้าจิตแกกินยาล่ะก็ว่าอย่างนี้นะ
แล้วใครเข้าไปช่วยอะ
นู่นจนรถดับเพลิงมาไฟสงบแล้วเขาถึงเอาศพลง ก็รู้ พวกที่เขามาช่วยพวกตำรวจมาช่วยก็รู้ตอนไฟดับนู่นน่ะถึงเอาศพลงไป
เหมือนยายเขาก็อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อยู่คนเดียวป้าจิตก็อยู่คนเดียว ไม่มีใครอยู่ลูกก็ไม่อยู่ลูกก็ไปอยู่ ทางอะไรอ่ะ ลูกเขาไม่อยู่
ถ้าเกิดมีคนอยู่ด้วยยายป้าคิดว่า
ก็คงไม่ได้อ่ะ
ช่วงกลางวันชุมชนที่นี่จะเหลือเพียงผู้สูงอายุและเด็กเล็กอาศัยอยู่บ้าน หรือบางบ้านมีเพียงผู้สูงอายุเท่านั้น บรรยากาศเงียบเหงาแบบนี้อาจไม่แตกต่างจากชุมชนอื่นๆในเมือง ที่มีแนวโน้มผู้สูงอายุอยู่ลำพังเพิ่มจำนวนมากขึ้น หากเกิดภัยร้าย พวกเขาต้องช่วยเหลือตัวเอง
สู้ ช่วยตัวเองนี่ นะ <laughs> ช่วยตัวเอง ใครอยู่ใกล้ก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
พฤติกรรมคนในชุมชนต่างจังหวัดจะช่วยเหลือกันมากกว่าชุมชนเมืองที่ต่างคนต่างอยู่ ผู้พัฒนาโครงการที่พักผู้สูงอายุสว่างคณิเวศสภากาชาดไทยมองว่าผู้สูงอายุในชุมชนเมืองที่ส่วนใหญ่ต้องอยู่เพียงลำพังควรหาวิธีป้องกันตัวเองจากภัยต่างๆด้วยการปรับสภาพแวดล้อมภายในบ้านรวมทั้งไม่ควรแยกตัวออกจากเพื่อนบ้าน
พยายามที่จะกระตุ้นผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวอะค่ะอย่าชัดอินอย่าแยกตัวนะคะพยายามให้ออกมามีสังคมออกมาทำกิจกรรมร่วมกับผู้สูงอายุอื่นๆหรือในชุมชนนะคะออกมาร่วมออกกำลังกายกับผู้สูงอายุเยอะแยะเลยที่อยู่ในสวนลุมนะคะการที่ออกจากบ้านมาร่วมทำกิจกรรมภายนอกเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นทั้งสภาวะทางร่างกายด้วยแล้วก็ทางด้านสมองและก็จิตใจด้วยนะคะส่วนนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสมองเสื่อมได้ช้าลงก็จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะอยู่ อย่างคนเดียวที่บ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็อยู่ได้นานขึ้นค่ะ
ศพนางสมจิตตั้งอยู่ไม่ห่างจากชุมชนที่อาศัยอยู่ แต่บรรยากาศงานศพวันที่2กลับเงียบเหงา มีเพียงญาติมาเตรียมงานศพ การอยู่โดดเดี่ยวของผู้สูงอายุในชุมชนเมือง สิ่งสำคัญนอกเหนือจากการป้องกันตัวเองจากภัยต่างๆ คือผู้อาศัยอยู่ร่วมกันในชุมชนที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นที่พึ่งให้กัน วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน